ผมตื่นขึ้นมาบอกว่าคุณหมอจะเริ่มทำยังครับบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้ว ถ้าเทียบความน่ากลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามแล้วก็คือไม่รู้สึกตัวจำอะไรไม่ได้เลยก็ตั้งใจว่า28 ธันวาเนี่ยครับจะบวชรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากจะบวชจริงๆ คือเข้าโรงพยาบาลไปรอบที่2ที่3ใช่ไหมฮะเครื่องหัวใจกระตุ้นหัวใจทำงานความจริงเพิ่งทำงานไปอีกครั้งคือวันที่19พฤศจิกา
ค่ะ
แล้วก็ผมอยู่โรงพยาบาลถึง28พฤศจิกาเลยก็นึกว่าเครื่องทำงานนิดเดียวแล้วไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทำงานแล้วพอถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉิน หัวใจหยุดทำงานหยุดเต้นโชคดีที่ว่าถึงห้องฉุกเฉินพอดีคุณหมอก็เลยแบบว่าทำการแบบว่าจำไม่ได้คุณหมอใช้เครื่องอะไรเพื่อทำให้หัวใจกลับมาทำงานเหมือนไม่ให้เสียชีวิตเอาง่ายๆโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมตื่นขึ้นมาบอกว่าคุณหมอจะเริ่มทำยังครับบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้วเลยทำให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจเนี่ยฮะจะบวชตรงกับวันที่ออกมาจากโรงพยาบาล28พฤศจิกาใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่า28ธันวาเนี่ยครับจะบวชความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดีย แล้วก็ผมเข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดีย2วันก็เลยต้องเลื่อนที่อินเดียไปแล้วหลังจากนั้นเลื่อนไปสักพักก็เนี่ยครับก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่าคงรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากจะบวชจริงๆถ้าเทียบความน่ากลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามแล้วก็คือไม่รู้สึกตัวจำอะไรไม่ได้เลยคือตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคือไม่ทราบด้วยซ้ำว่า
หลับไป
เขาต้องมาใช้เครื่องใช่ครับก็คือหลับไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนรอบแรกเลยคือตอนเข้าโรงพยาบาลหัวใจเต้นประมาณเกือบ200แล้วก็ไปหยุดเต้นในโรงพยาบาลซึ่งผมไม่ทราบเลย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ตอนนี้คุณหมอให้น้ำหนัก2อย่างอันนึงก็อาจจะไม่สามารถพูดได้อันนึงตอนนี้คุณหมอให้น้ำหนักไปที่ซึ่งเป็นอันใหม่ข้อมูลใหม่เลย ให้น้ำหนักไปที่กรรมพันธุ์แต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าถ้ากรรมพันธุ์แล้วทำไมแม่กับน้องที่มีกรรมพันธุ์เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เป็นเหมือนผมล่ะใช่อย่างนั้นมันต้องแสดงว่ามันต้องมีพฤติกรรมอะไรสิที่มันไม่ถูกกับกรรมพันธุ์นี้อย่างเช่นคนชอบออกกำลังกายชอบทำกิจวัตรที่อาจจะไม่เหมือนแม่กับน้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ยังหมายถึงว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปที่จะไปแก้ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนแต่อีกอันนึง ตอนแรกที่ออกข่าวว่าผมบอกว่าผมหยุดหายใจไป40นาทีผมเพิ่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจมาหมอบอกคุณไม่ได้หยุดหายใจไป40นาทีคุณหยุดไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าเกือบ40นาทีคุณหมอก็ให้ดูว่าผมหยุดหัวใจหายใจไปจริงๆ
ค่ะ
2ชั่วโมงกว่าแต่โชคดีที่ว่าค่าการทำงานของสมองผมมันดีเกินค่าเฉลี่ยประมาณนึงเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะรีบบวชเพราะคุณหมอบอกว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้ตั้งใจไว้ขั้นต่ำก็15วันคือครอบครัวผมก็จะมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆถ้าสมมติมีอย่างนั้นจริงก็อนุโมทนาบุญกับผมดีกว่า <laughs> ให้ผมได้บวชเถอะ